ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำวาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็ผ่านมาแล้ว เจ็ด เดือนก็คือครึ่งปีกว่าๆแล้ว วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครที่มีให้เลือกตามคอนเทนต์ต่างๆที่เกมมันแจกให้ฟรีมาว่าจะมีถ้าเกมเนี้ยเวลาเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีให้เลือกว่าตัวละครห้าดาวเนี่ยฟรีเลือกอันไหนบ้างก็จะเป็น choice ให้เลือกเลือกเลือกอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเลือกกันว่าเลือกอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันดับแรกกันก่อนเลยก็คือเพิ่งเริ่มเล่นเลยไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ว่าแบบเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะถามว่ากาชาเลือกอันไหนดีคือเกมเนี้ยจะเหมือนกับทุกเกมที่เวลาเราสมัครเกมมาเนี่ยก็คือเข้ามาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปลดล็อกกาชาที่เป็นแบบว่าให้เลือกตัวละครห้าดาวฟรีซึ่งกาชาเนี่ยมันจะเป็นสุ่มฟรีได้ไม่อั้นมันสามารถกด refresh ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวละครที่เราอยากได้ซึ่งของปีที่แล้วเราจะแนะนำเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเซตน้ำซึ่งปีนี้ก็เปลี่ยนแล้วอ่าเพราะว่า meta มันเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าใครเลือกเซตน้ำมาไม่มีปัญหานะก็สามารถเลือกเซตน้ำมาได้นี่คือเป็นกาชาตอนเริ่มเลยเป็นกาชาที่แบบว่าสามารถกดเลือก refresh ได้ไม่อั้นและสามารถกดบันทึกเอาได้เราแนะนำว่าตัวละครมันจะมีเป็นห้าดาวสี่ดาวสี่ดาวเนี่ยเราไม่บังคับไม่หาก็ได้แต่ห้าดาวเนี่ยให้ไปรีให้รีหาห้าดาวที่เราต้องการซึ่งห้าดาวเนี่ยแนะนำมีอะไรบ้างเอาจริงๆนะอันดับที่หนึ่งที่เราอยากแนะนำเลยคือเป็นลาวิไฟคือตัวละครนี้ตัวละครนี้เราคิดว่าคงเป็นหมายเลขหนึ่งที่เราจะแนะนำให้เลือกมาเพื่อมาเล่นให้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเอาอยากเล่นตามเราอ่ะแบบว่าโอ้โหเกมนี้แบบเป็นคนที่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งเล่นไม่ค่อยถนัดเราจะแนะนำว่าให้เลือกเดซิน่าดีกว่าเพราะว่าเดซิน่าเนี่ยเป็นตัวละครเป็น healer แล้วมันจะช่วยให้มันแบกช่วงต้นเกมได้ดีมากๆแล้วก็ในช่องของเราเนี่ยจะมีการ live stream ซึ่งในการ live stream เนี่ยมันจะมีเป็นเลข D ดี หนึ่ง ดี สอง สาม ดี ห้าสิบ ดี เก้าสิบ ดี หนึ่งร้อย ก็คือเราเล่นมาแล้วกี่วันมันเป็น ไอ ดี ใหม่ที่เราเล่นมาซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปในช่วงของปีนี้เราไปช่วงแบบประมาณ ดี หนึ่ง ก็คือเราจะเล่นเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยสามารถเลือกเดซิน่าแล้วก็เล่นตาม pattern ของเราได้แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่ง pattern มันจะเริ่มเปลี่ยนเพราะว่าเราจะเริ่มได้ตัวละครห้าดาวหรือว่าสี่ดาวมาเพิ่มทำให้มันอาจจะเล่นไม่เหมือนมากแต่เกิดว่าตอนช่วงต้นๆเลยเนี่ยเลือกเดซิน่ามามันจะเล่นคล้ายๆกันเราซึ่งตัวไหนดีกว่าไม่มีเกมนี้ตัวละครห้าดาวที่เป็นแบบอ่าท่าธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันจะมีเป็นท่าเห็นไหมมันจะมีไฟน้ำไม้พวกตัวละครแบบเนี้ยมันหาง่ายเออมันไม่หายากขนาดนั้นจะมีเป็นไอ้ท่าที่เป็นแสงกับมืดเนี่ยไอเนี่ยหายากแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวฟรีจะมีจากดวงที่มันเน้นดวงด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสที่สุ่มรางวัลได้ออกหรือว่าแบบว่าสุ่มสร้อยแสงมืดบางกิจกรรมแล้วได้มาอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครเริ่มต้นเนี่ยเราจะแนะนำเป็นลาวีกับเดซิน่าซึ่งเราอวยทางลาวีมากกว่าเราคิดว่าลาวีแบกได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่ากลัวมันเล่นยากก็เลือกเดซิน่ามาได้เพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากกับตัวละครแรกโอเคนี่คือการเลือกตัวละครแรกเดี๋ยวเราจะพาไปจัดทีมแบบเบื้องต้นให้นะก็คือสำหรับทีมนะในการเล่นครั้งแรกเนี่ยสำหรับบทที่หนึ่งเลยก็คือเป็นเพิ่งเริ่มเล่นมากๆเอาเป็นตัวละครแบบ standard ที่แบบเข้าเกมมาปุ๊บเจอแน่นอนเลยก็คือจะมีเป็นอ่าตัวละครเริ่มเล่นก็คือเป็นลาร์ดนี่คือตัวละครแรกที่แจกฟรีเป็นพระเอกนั่นเองอ่าแต่ของเราเปลี่ยนคลาสแล้วมันจะเปลี่ยนชุดแต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะจำไว้นี่คือลาร์ดแล้วก็เกมจะให้ไอเทอร์มาอ่านั่นคือเป็น healer ที่อ่าเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยจะ buff วันพฤหัสเนี้ยจะ buff ด้วยแต่ว่า buff ได้ห่วยมากไม่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ดังนั้นตัวละครนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ตัวละครที่เราเลือกฟรีเมื่อกี้เราเลือกเป็นเดซิน่าใช่ไหมอ่าถ้าเราเลือกเดซิน่ามาเราก็เอาเดซิน่าเนี่ยมาแทนเป็น healer ได้เลยอ่ามาแทนได้เลยส่วนตัว damage เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรมาก ดังนั้นก็ว่าไปก่อน พอเล่นไปจบบทที่หนึ่งเนี่ยซึ่งมันจบง่ายอยู่แล้ว เอาลาสไปโซโล่มันก็โซโล่ได้ พอจบบทที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวละครที่ชื่อว่าทีเอเลียแสง ให้เอาตัวละครนี้ใส่เข้ามา อ่า นี่คือทีเอเลียแสง นี่คือใส่เข้ามา แล้วช่องนี้ใส่อะไร เราแนะนำว่าถ้าเพิ่งเริ่มเล่นใส่อะไรก็ได้นะ อ่า ก็ใส่อะไรก็ได้ที่มันได้มา สมมติเราสุ่มได้ซิดมาแล้วก็ซิดมาใส่ แล้วก็ร้านเนี่ยตอนเพิ่งเริ่มเล่นเราแนะนำว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มนะ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ร้านเนี่ยตัวละครตอนเริ่มห่วยมาก ร้านจะเริ่มเก่งจริงๆตอนบทที่สองจบ อ่า แล้วถ้าถามว่าไม่ใช้ร้านให้ใช้อะไร นี่จริงทีมเนี้ยก็คือสมบูรณ์แบบแล้ว ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นเดซิน่าก็มายืนหน้าแบบนี้ แล้วตัวละครเนี้ยใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกเดซิน่ามา เราเลือกเป็นลาวี่มา อ่า ตามที่นำวะบอกว่าเลือกลาวี่มาดีกว่า งั้นเราขอเลือกเป็นลาวี่ healer ให้ใส่อะไร เราแนะนำว่า healer healer เนี่ยให้หาเป็นที่ชื่อว่าอาคาเทสจะเป็นตัวนี้ อ่า อันนี้ นี่คือ healer ที่น่าจะดีที่สุดในสี่ดาวแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตัวอื่นได้ อาจจะใช้เป็นมอนโม มอนโมเนี่ยจะเป็นตัวสามดาว แต่ว่าช่วงแรกๆจะฮิวห่วยมาก จนกว่าจบบทที่หนึ่ง ถ้าเราจบบทที่หนึ่งแล้วเนี่ย มันจะไปบทส่งท้ายเพื่อไปอัพคลาสได้ แต่ต้องไปฟาร์มตรงนั้น ถ้าเกิดว่าไปฟาร์มตรงนั้นแล้วเนี่ย จะจะถือว่าแบบเริ่มจะใช้ได้ขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็อ่าเอาเป็นแองเจลิก้าก็ได้ ถ้าเกิดสุ่มได้มาก็เอาแองเจลิก้าก็ได้ อันนี้จะไวกว่า แล้วก็แต่จะเปลืองสมนิดนึงเวลาไปเล่น แต่จริงๆเราคิดว่าซังสอดตัวเนี้ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ ก็เลือกเอาเลยว่าจะตัวไหน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบว่าเล่นช่วงนี้จะมีเป็นกาชาตามสั่ง ก็คือเป็นกาชาที่เราเพิ่งทำคลิปไปรอบที่แล้ว ซึ่งมีคนบอกว่าเราทำคลิปอธิบายไม่เข้าใจดูไม่เข้าใจ งั้นเราสรุปว่าแบบไวๆเลย ก็คือเลือกอะไรบ้าง ให้เลือกแลนดี้ นี่คือตัว damage แล้วก็เลือกที่เป็นตัวในคอนนี้เดี๋ยวแจกฟรีไม่ต้องเอา เราจะแนะนำเป็นเทดิเบียไฟก็คือเป็นตัวคอนนี้ อ่า ตัวคอนนี้ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย อันนี้คือแล้วแต่ละ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกลาวี่ไฟมาไม่มี healer เราสามารถเอา healer อะไรกันในนี้ก็ได้เนี่ยกดฟิลเตอร์เอา อ่า เราก็เลือกเอาว่าเจ้าตัวไหน ซึ่งถ้าเราแนะนำนะ เราคิดว่าเราคงจะเลือกเป็นฮามาริน อืม ถึงแม้ว่ามันจะมีในตู้ตามสั่งก็เถอะ แต่เราคิดว่าเอามาก่อนก็ดี อันนี้สำหรับคนที่เลือกไม่ได้เลือกเดซิน่านะ เลือกอย่างนี้ได้ แต่เกิดว่าเราเลือกเดซิน่ามาตัดทิ้งเลยฮามารินไม่ได้ใช้ แล้วก็ไปเอาตัวคนอื่นที่เป็น limited ดีกว่า ในกรณีนี้เราจะแนะนำเป็นเซริส ถ้าเกิดใครเลือกเดซิน่ามานะ เอาเซริสมาจะดีกว่า อ่ะ combo มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตอนเริ่มเกมเนี่ย เวลาสุ่มเนี่ย ตู้นี้มีระยะเวลาอยู่ที่ สิบสี่ วัน หลังจากที่สุ่มครั้งแรก ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วมีแรงเยอะ จะสุ่มได้ครบสามตัวแน่นอน เพราะว่าเกมเนี้ยแจกเพชรเยอะจากเนื้อเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นอินออนๆก็ไปลุ้นเอาว่าจะออกไหม ถ้าเกิดใครเลือก combo นี้นะ ให้เอาตัวคอนตัวละครแล้วก็ตัวคอน artifact artifact สองอันนี้ไม่ต้องเอานะ ส่วนถ้าเกิดเลือกเป็นฮามารินก็เอาทั้งคู่เลยเหมือนกันเออแต่เราคิดว่า combo นี้น่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครเล่นลาวี่แล้วเอาเลือกเป็นอ่าเซริสมาก็ได้นะ แล้วก็ไปหา healer ตัวอื่นเอา ซึ่งถ้าเราแนะนำ healer นะ เอาจริงๆเกมนี้ healer มันอะไรก็ได้ แต่เราถ้าเราว่าดีสุดเลยก็คืออาคาเทส เพราะว่าเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นฮามารินเวอร์ชันประหยัดงบที่สุดแล้ว แล้วมันหาง่าย ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็เดี๋ยวมีแองน้ำแองน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจกฟรีตอนอีกสักพักหนึ่ง ซึ่งตอนบทที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ healer ได้ ข้าม healer ไปก่อนเลย อ่ะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอเล่นไปจบบทแรก บทแรกก็คือแบบด่านสิบด่านแรกอ่ะ มันจะมีระบบอีกหนึ่งอันก็คือเรียกว่า แจกตัวละครแสงมืดมันจะอยู่ตรงนี้อ่ามันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราไม่มีแล้วเพราะว่าเราแก่เกินไปแล้วที่จะมีอันนั้น ซึ่งมันจะเป็นให้เลือกตัวละครแสงมืดห้าดาวฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ทำ quest ตามที่มันบอกแต่ว่าในตอนที่เลือกมาครั้งแรกเนี่ยจะได้เล่นมาก่อนซึ่ง อันนี้มีการเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนแบบครั้งใหญ่เลยเพราะว่ามันคือเปลี่ยนแบบรุนแรงมากเพราะว่ามีการ buff ตัวละครที่ชื่อว่าวิวมืดมาทำให้เราความคิดเราเปลี่ยนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่ายังไงก็คืออันดับแรกจะมีตัวละครที่เมื่อก่อนเราแนะนำคือคือให้เลือกเป็นเฮเนเบียมืดก็คือตัวละครนี้ซึ่งตัวละครนี้มันดีตรงที่มันมันตีแรงมันหายตัวมันตีสองเป้ามันมี stun แล้วมันติดพิษพิษเนี่ยเป็น content ถ้าเป็น PvE ช่วงต้นเกมเนี่ยโหดมากมันจะเป็นช่วยอะไรลักไก่ได้ดีมากดังนั้นเราจึงแนะนำว่าให้เลือกเทเนเบียมืดมาแต่ ตอนนี้วิวมืดอ่ะมัน buff มาไม่เชิง buff มันเรียกว่ามันมีของรักอุปกรณ์ที่จะใส่เพื่อเพิ่มความสามารถได้ซึ่งมันทำให้มันเก่งขึ้นมากแต่ว่าถ้าเรามองนะในแง่ของผู้เล่นใหม่เนี่ยเรายังไม่คิดว่ายังคู่ไม่คู่ควรแต่ตัวแรกที่ในการเลือกเราคิดว่าตัวละครแรกที่ควรจะเลือกยังควรเป็นเทเนเบียมืดอยู่แต่ว่าเวลาทำ quest เสร็จอย่าเพิ่งกดรับตัวละครในหน้าอีเวนต์เนี่ยมันจะมีสี่อันใช่ไหมจะมีให้รับทำ quest สี่อันก็คือเป็น quest เลื่อนขั้น quest ลง arena quest อะไรพวกนั้นอ่ะเออ quest สี่อันซึ่งพอทำ quest สี่อันเนี่ยตรงกลางจะเป็นแม่กุญแจปลดล็อกจะก็สามารถปลดได้พอกดปลดล็อกปุ๊บเราจะได้เทเนเบียมืดมาแล้วก็สามารถเล่นใน content ไหนก็ได้ ซึ่งอันนั้นอ่ะเราคิดว่า ไม่ควรจะเลือกเทเนเบียมืดแล้วควรจะเลือกเทเนเบียมืดมาตอนแรกอ่ะเลือกมาตอนแรกใช่ไหมเราพอเล่นไปเรื่อยๆพอเล่นไปสักพักหนึ่งผ่าน content ไปสักพักหนึ่งจะเปลี่ยนจาก content ที่เป็นแบบตีมอนลงด่านเงี้ยเปลี่ยนไป content arena เริ่มจะเล่น arena เมื่อไหร่ให้กดปุ่มขวาบนจะเป็นคำว่า reset กดปุ่ม reset ปุ๊บมันจะสามารถเลือกตัวละครอื่นได้ซึ่งก็จะมีใครแนะนำบ้างอันดับแรกเราคิดว่าตอนนี้วิวมืดน่าสนใจสุดเพราะว่าของรักอันเนี้ยมันทำให้วิวมืดมันตีแรงมากๆจนเราคิดว่ามันเล่นได้ดีมันเล่นได้ดีมากจนเราแบบรู้สึกว่ามันโอเคมากจน ไอ ดี Overlord ที่เรามาเปลี่ยนจากเทเนเบียมืดมาเป็นวิวมืดเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเคนมืดจะมีสองตัวที่แนะนำก็คือวิวมืดกับเคนมืดเคนมืดคือตัวนี้อ่าเคนมืดตัวนี้เก่งเหมือนกันแต่เราคิดว่าตอนนี้ไป way ของวิวมืดดีกว่า เรามองดูภาพรวมแล้วเราว่าเคนเคนมืดน่าจะไม่ดีเท่าวิวมืดในตอนนี้สำหรับเรานะที่เราคิดไว้แต่เลือกกันไหนก็ได้ไม่เป็นทางเลือกนะถ้าเกิดว่า ยังแบบโอ้โหพี่น้ำว้าเคนมืดชายถอดเสื้อ กาโชว์กล้ามอีกคนนึงก็วิวมืดโอ้โหมัน edgelord ไม่ชอบขอเลือกเบียร์มืดต่อแล้วเอาเบียร์มืดเลยได้ไหมได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เบียร์มืดก็ยังเล่นได้อยู่แต่เขาคิดว่าใน meta ตอนนี้วิวมืดน่าจะเหมาะกว่าเกิดว่าใครแบบเล่นไปเรื่อยๆตอนแรกเลือกเบียร์มืดมาใช่ไหมแล้วแบบว่าดวงดีสุ่มฟรีรายวันหรือว่าสุ่มกาแล็กซี่เราได้ที่เบียร์มืดมาอีกหนึ่งตัวถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเราสามารถกดเปลี่ยนเบียร์มืดเลยเพราะเกมนี้เราบอกเลยให้ว่าการทำตัวละครซ้ำในเกมนี้ไม่มีประโยชน์ไม่เหมือนกับเกนชินไม่เหมือนกับ Star Rail เกมนั้นน่ะยิ่งตัวละครซ้ำยิ่งเก่งเพราะความสามารถใหม่มันเพิ่มแต่เกมนี้ตัวละครซ้ำไม่ได้ความสามารถเพิ่มจะได้แค่ status เล็กน้อยแบบตัวเนี้ยแบบพี่โซแบดกายได้ทางโจมตีเพิ่มแผนให้คนอื่นก็คือให้คนอื่นในตี้ที่ไม่ใช่เราก็ให้ buff defense ให้ตัวเองก็ให้ attack ตัวเองก็ตีแรงขึ้นซึ่งมันมันดีไหมมันดีดีกว่าไม่มีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับ เกนชินกับ Star Rail อะไรพวกนั้นอะสู้ไม่ได้แน่นอนเออเขามันแบบมันไม่มีก็ได้มันก็ไม่มีความสามารถของตัวละครมันก็มีครบดังนั้นเกมนี้ตัวละครซ้ำอย่าพยายามอย่าทำอย่างนั้นแต่จะมีกรณีแบบพิเศษหน่อยก็คือตัวละครแสงมืดบางตัวสามารถเก็บซ้ำได้เกมนี้ตัวละครสามารถมีซ้ำได้สมมุติว่าเรามีเป็นแลนดี้ และนี่แสงเนี่ยเก่งมาก สามารถบิวได้หลายอย่างมาก มันสามารถบิวเป็นเคาน์เตอร์ได้ บิวเป็นตัว damage ได้ แล้วก็มี สอง ตัวสมมติสมมติว่าดวงดี สุ่มได้มา สอง ตัว พี่นาว่าบอกว่าแผนมันไม่สำคัญ งั้นอีกตัวหนึ่งเอาไปกดย่อยไหม หรือว่าเอาไปกดอัพแผนไหมเพราะตัวซ้ำไม่ได้แผนใช่ไหม เราแนะนำว่าถ้าเป็นแสงมืดบางตัวให้กดล็อกไว้ สอง ตัว เพื่อไม่ให้มันกดขาย แล้วก็ล็อกไว้เพื่อให้บิวได้ สอง อย่าง เป็นบิวแรกบิวเคาน์เตอร์ ถ้าเจอศัตรูเป็นทีม creep แบบนี้มา เราเอาเคาน์เตอร์ไปสู้ ถ้าศัตรูแบบเป็นทีมอย่างนี้มา เราเอาแลนดี้แสงบิว damage ไปสู้ ถ้าศัตรูเป็นแบบนี้ เอาแลนดี้แสงเป็นบิวถึก ศัตรูฆ่าเราไม่ได้เคาน์เตอร์จนมันตายรถแล้วก็เรือชนถล่มบันบึมอะไรแบบนั้นไปก็คือเป็นทางเลือก ก็เลยมี สอง ตัวได้ สาม ตัวได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไรก็ไปศึกษามาเพิ่มว่ายังไง แต่ถ้าไม่รู้ก็ถามเราว่าตัวซ้ำตัวนี้เก็บไหมหรือว่าย่อยหรือว่าอัพแผนยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีโอเคนี่คือเป็นเลือกแสงมืดรอบแรกนะโอเคก็ก็ผ่านไปแล้วกับการเลือก สาม อย่าง ก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคือเล่นไปแบบเอาจบบทที่ สอง แล้วจบบทที่ สาม แล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือจะมีกาชาเลือกอันใหม่ อันที่ สาม จะเป็นกาชาเลือกของบทที่ สาม ซึ่งจะมีตัวละครอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพูดเป็นตัวไฮไลท์หลักๆก็พอนะเพราะว่าเราจะไม่ได้มีตัวอะไรบ้างแต่ตัวที่ถ้าเกิดเราจะไม่ได้เป็นตัวมันไม่สำคัญ อันดับแรกก็คือตัวละครมันจะมีให้เลือกจะมีเป็นชู จะมีเป็นตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นโพลิทิส อ่าโพลิทิสคือตัวนี้อ่าตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นเซียนาอ่าเซียนาคือตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นเอดาอ่ามันจะประมาณนี้ ที่จริงมีอเลนเซียด้วยอีกตัวหนึ่งแต่ว่าทุกวันนี้ก็เริ่มไม่ได้ไม่ได้ใช้ละเราคิดว่าคงตัด choice ไปได้เออคงตัดอันนั้นไปเอดาคือตัวนี้อ่าเป็น สี่ ตัวเป็น top สี่ ที่ควรจะเลือก แต่ถามว่า top สี่เนี่ยควรจะเลือกไหมถ้าเกิดว่าเราเล่น PvE อย่างที่บอกไปว่า สี่ ตัวเนี้ย คือมันเป็นบทที่ สาม แล้ว บทที่ สามเนี่ยคือเล่นมาพักใหญ่แล้วพักหนึ่งแล้วจบบทที่ สาม คือบทบทสามบทใหญ่เลย ซึ่งจะมีโอกาสสูงมากที่เราจะสุ่มกาชาแบบสุ่มรายวัน หรือว่าได้ตั๋ว ห้า ดาว ตั๋วสุ่ม ห้า ดาวจากกิจกรรมจากอีเวนต์อะไรก็ตามแต่ แล้วมันได้ตัวละครซ้ำตัวไหนที่ได้ซ้ำสมมติเราสุ่มได้เอดา ก็คือตัด choice เอดาทิ้งไปเลย ให้ล็อกเอดาไว้ แล้วก็ให้จำไว้ว่าบทที่ สาม ที่มันมีกาชาให้สุ่ม ไม่ต้องเลือกเอดาอะไรอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีนะ ทั้ง สี่ ตัวนี้มันคือตัวที่ไปลง PVP ทั้งหมด ดังนั้นทั้ง สี่ ตัวนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้ ถ้าจะเลือกเป็นคอนเทนต์ PVE จริงๆ จะมีแค่ตัวละครเดียวที่พอไปได้ก็คือชู เพราะชูเนี่ยสามารถเอาไปลงเขาวงกตได้ แล้วมันเป็นตัวละครที่ถึก มันบิวแรงตามเลือด นี่มันยิ่งมันเลือดเยอะมันยิ่งตีแรงก็คือบิวเลือดกับ crit damage เยอะๆ แล้วพอไปเล่นเนี่ยเวลามันไปเจอมอนที่แบบว่ามอนมันถึกๆ มอนถึกแล้วตีแรงเนี่ยเอาชูไปมันก็จะสู้ได้เพราะว่าเราถึกสู้มันได้ เราไม่โดนตีตายอย่างนั้นแบบเอาตัว damage แบบ secret ไปเนี่ยไปสู้ปุ๊บไอ้ยาโดนตีตายในไม่รอดอะไรงั้นก็อืมเอาชูไปเลือกเป็น PvE ได้ แต่ว่ามันจะได้ใช้จริงๆ คือเขาวงกตที่เป็น late nightmare ซึ่งมันคือโคตร late game มากๆ late game แบบมันคือคอนเทนต์สุดท้ายของ PvE เลย ดังนั้นก็คือตู้เนี้ยกาชาไอ้ตู้ที่เป็นเลือกบทที่ สามเนี่ยเราสามารถไม่ต้องเลือกก็ได้ เก็บไว้ก่อน มันไม่มีเวลาหมดอายุไม่รวมถึงกาชาตู้แรกด้วยที่เราบอกให้เลือกเดซิน่ากับลาวีเนี่ยตู้นั้นถ้าเกิดว่าอ่าเล่นใหม่เล่นฮีโร่สามถึงสี่ดาวไม่แตะตัว ห้า ดาวเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันเล่นได้มันก็เล่นไปรอดอยู่ ดังนั้นเราคิดว่าการเลือกตัวละครห้าดาวไม่จำเป็นสำหรับเกมนี้ ก็สามารถเล่นแบบนั้นก็ได้ มันอาจจะอึกอักอึกอักอึกอักนิดหน่อยแต่คิดว่าก็ทำได้นะ แต่ถ้าเกิดใครรีบก็แนะนำว่าเลือกไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายหรอก ถ้าได้มาซ้ำมาก็มองซะว่า พระเจ้าเลือกให้เราเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักเพราะเราได้ซ้ำมาอะไรแบบนี้อ่ะก็ตัดสินใจว่ายังไงถ้าเกิดให้เราแนะนำนะก็คือสำหรับ PvE มีแค่ชูตัวเดียวแต่ถ้าเกิดมองว่าอืมถ้ามองภาพยาวล่ะเกมนี้เราดูแล้ว arena ก็ดูน่าสนุกดีถ้างั้นเราเอามองในแง่ของ arena ด้วยให้เลือกใครดีสี่ตัวนี้มีชูเอดาแล้วก็โพลิทิสแล้วก็เซนาอันดับแรกเลยที่เราว่าควรเลือกอ่ะคือเอดาถ้าโน้ตไว้ก่อนนะเอดาน่าเลือกถ้าเรามีตัวเปิดที่ดีตัวเปิดที่ดีคืออะไรตัวละครที่เร็วและน่ากลัวเช่นลัน เพล่า แล้วก็ รีเลสแสงนะรีเลสแสง แล้วก็ตัวละครแบบล่าสุดเลยดวงดีใครดวงดีได้มาต้องต้องคู่ลูน่าแสง ถ้าเกิดได้ลูน่าแสงเราการันตีได้เลยว่าหยิบเอดามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกที่เป็นตัวเปิดซึ่งเกมนี้ตัวเปิดมันเยอะมากแต่เอาที่เราจำได้แล้วก็ให้ความสำคัญคือมีประมาณสี่ตัวที่บอกไปนะแต่ก็คือถ้ามีลูน่าแสงนะเอดาไม่ต้องคิดเลยเอามันมาให้ได้เพราะมันคือ combo ที่ดีที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีในกรณีที่ไม่มีตัวเปิดหรือว่าเราเล่นทีมช้าเพราะว่าตัวเปิดเนี่ยมันต้องบิวให้เร็ว speed ต้องสองร้อยหกสิบ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามร้อยทำไม่ถึงเล่นไม่ได้ก็ไปเลือกตัวอื่นดีกว่าซึ่งใน meta เนี้ยเราคิดว่าเลือกโพลิทิสเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดใน choice นี้เพราะว่าสามารถแก้เจโนได้สามารถแก้ตัวคอนดัน turn ได้สามารถขัด combo ศัตรูได้สามารถใบตาบอดได้ไม่ใช่ใบห้าม buff ตาบอดได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราว่าแก้ได้ตรงจุดสำหรับ meta นี้แล้วมันก็เล่นง่ายด้วยถ้าเกิดว่าใครเล่นทีม speed เล่นทีมเร็วแล้วก็เอาอันเนี้ยเอาโพลิทิสมาช่วยเสริมในการแก้ creep ได้แบบบางทีเราเอารันไปปาดตัวละครที่ชื่อแองเจลิก้าแสงเราปาดแล้วมันแบบมันมี nullify ลังคอยแบบน่ารำคาญมากแล้วก็โพลิทิสเนี่ยไปเคลียร์ nullify ช่วยอะไรอย่างงี้ได้ด้วยแต่ถ้าติดมนทินพร้อมกับ passive โพลิทิสมันก็ดัน turn ไม่ขึ้นด้วยซึ่งมันครบเครื่องมากๆถ้าเกิดไปเล่นคู่กับยูฟิเน่มืดก็คือศัตรูไม่สามารถดัน turn ได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากเราคิดว่าตอนเนี้ยถ้าให้เลือกนะเราคงเชียร์โพลิทิสมากที่สุดแล้วรองลงมาก็คงจะเป็นชูชูเนี่ยถึงแม้ arena เราไม่ได้เจอแล้วโอกาสเจอน้อยมากแต่อย่างน้อยก็คือว่าผู้เล่นใหม่ได้เจอตัวละครที่ชื่อเจโนแน่นอนคือคือไอหนุ่มนักหนุ่มนักยืนเนี่ยเป็นตัวละครที่เราบูลลี่บ่อยมากเพราะว่ามันน่าบูลลี่คือตัวละครเนี้ยมันเก่งมากมัน เก่งเกินไปมันมาแบบมันตบทุกอย่างเลยรวมถึงชูด้วยบางทีชูสู้อาจจะสู้ไม่ได้ถ้าเอาชูมาสู้อ่ะต้องวัดดวงเลยว่าดวงศัตรูกับดวงเราใครจะดวงดีกว่าเพราะตัวละครธาตุน้ำแล้วสู้กับตัวละครธาตุไฟอ่ะถ้าไฟมันตีน้ำโอกาสมันจะตีโดนคือเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชูมันมี buff กัน critical แปลว่าเจโนจะคีไม่ได้ถ้าเกิดเจโนคีชูไม่ได้ มันก็จะฆ่าชูไม่ได้มันจะตีชูไม่เข้ามันจะเก็บไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันคีมันคีไม่ได้ก็คือเรื่องใหญ่ถ้ามันตีไม่โดนก็คือเรื่องใหญ่ดังนั้นเราจะเก็บตัวที่แก้เจโนได้ดีมากๆแต่ปัญหาคือเวลาไปเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันมันจะไม่หลบมันจะโดนคีต่อให้มี buff กันคีก็ตามเพราะว่าเกมนี้ดวงคืออำนาจทุกอย่างในการบูลลี่นะเพราะว่าเราคิดมั่นใจแน่นอนถ้าเกิดเอาชูไปแก้เจนัวโดนคีทุกดอกแน่นอนแล้วก็ตาย ตรงนั้นเลยนั่นก็คือเราจะไม่ค่อยแนะนำเพราะเกมนี้ถ้าวัดอะไรแบบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วัดปุ๊บมันดวงจะเข้าข้างศัตรูที่เป็นบอททันทีเพราะว่าเกมมันแบบปวดหัวเว่ยอย่างนั้นอ่ะแต่ให้รู้ไว้ว่าชูเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกถ้าเกิดว่าดวงดีประมาณหนึ่งก็สามารถพอสู้ได้ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นเซน่าแต่เซน่าเนี่ยคือไม่ได้ใช้แล้วเซน่าเนี่ยเหมือนกับกรณีของชูเลยก็คือเอ่อ หวัง buff กันคีแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรฆ่ามันได้ ซึ่งมันโดนคีใช่แล้วมันก็ตาย แล้วก็ทุกวันนี้คือแบบเกมมันปรับใหม่มีตัวละครแบบการันตีคีแบบที่เราที่ให้เลือกลาวี่ไป คือลาวี่เนี่ยตีคีเสมอ ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปสู้เซน่ายังไงเซน่าก็แพ้เซน่าโอกาสชนะลาวี่เนี่ยมีน้อยมาก ดังนั้น ทุกวันนี้การที่เอาเซน่ามาเล่น arena คือแบบโอกาสชนะมันน้อยมากไม่ใครเขาเล่นกันแล้วเออก็เลยไม่ได้ค่อยแนะนำให้เลือกแล้วดังนั้นก็จำไว้ว่าให้เลือกที่เป็นสองตัว ไม่ชูก็โพลิทิสถ้ามีตัวเปิดเอาเอดามาอันดับแรก ถ้าไม่มีตัดทิ้งไปเลย แต่ถ้าคิดว่าจะสุ่มลูน่ายังไงให้ได้ก็ เอามาไว้ก่อนได้เออเพราะมันเล่นกับตัวเอดาเนี่ยมันเล่นได้กันหลายตัวอืมมันค่อนข้างเล่นง่ายอยู่ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำตัว speed ได้ โอเคนั่นก็คือเป็นการเลือกครั้งที่สาม เดี๋ยวเราจะมาบอกการเลือกครั้งสุดท้ายของเกมนี้ก็คือเกมนี้ก็เราเลือกวิวมืดไปแล้ว หรือว่าเราเลือกที่เป็นเทนิเบียมืดไปแล้ว ตรงนี้จะมีหน้ามาเปิดหน้าหนึ่งแล้วจะสงสัยว่าปลดล็อกยังไงก็คือมันเป็นเป็นการเลือกแสงมืดรอบที่สอง ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้ เลือกยังไงก็คือเราทำเนื้อเรื่องเสริมแล้วกดตรงโรงละครแสงจันทร์แล้วให้ดูอันแรกอันอื่นก็ดูด้วยนะ อันนี้คือเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากๆ เพราะว่ากดดูแล้วได้สร้อย mythic ไปสุ่มลูน่าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะปลดล็อกตัวละครเลือกแสงมืดเนี่ยให้ดูแค่อันแรกอย่างเดียว แล้วดูอันแรกให้จบบทที่ สิบสี่ แล้วก็ขึ้นซีซั่นสองดูให้จบ สิบห้า ซึ่งถามว่าดูยังไงหมดนี้ก็คือ เราสามารถดูได้โดยการกดดูฟรีสัปดาห์ละหนึ่งรอบ สัปดาห์ละหนึ่งรอบ สัปดาห์ละหนึ่งรอบไปเรื่อยๆ จนจบ ซึ่งกี่กี่สัปดาห์ก็คือประมาณ ยี่สิบเก้า สัปดาห์ก็จะครบพอดี ขอบคุณมากสมัยเกตเวลาคุ้มค่ามาก หรือเราจะใช้ตั๋ว ตั๋วได้จากไหน ตั๋วได้จากการที่เรามีตัวละครแสงมืดได้มา มันก็จะให้มาหนึ่งตั๋ว อ่ะก็ตามนี้ หรือเราซื้อตั๋ว ซื้อยังไง กดจิ้มหนึ่งทีป๊าบ ซื้อได้ มันไม่ได้ซื้อวันละห้ารอบนะ มันซื้อครั้งละห้ารอบ กี่รอบก็ได้ แปลว่าเราสามารถซื้อแบบเหมาตุ้มเหมาตุ้มเหมาตุ้มได้เลย แต่ว่าตั๋วละห้าแสนแพงมาก ดังนั้นถ้าจะซื้อตั๋วนี้นะ ซื้อมาแค่เอาวันนี้อย่างเดียวนะ บทอื่นไม่ต้องซื้อบทอื่นมันแพง ราคามันสูงเกินไป เพราะถ้าเกิดเหมาหมดเนี่ย มันจะแพงมากๆยกเว้นแต่ว่าจะแบบโอ้รู้น่าจะออกพรุ่งนี้แล้ว ต้องรีบได้วันนี้ ต้องซื้อแล้ว ต้องดูแล้ว ไม่งั้นก็ไม่ได้ mythic ฟรีห้าสิบไปสุ่มลูน่าอะไรแบบนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจว่าเงินเยอะด้วยไหมถ้าเกิดแบบว่าเล่นใหม่แล้วแบบ อุ้ยเงินเยอะมากมีห้าสิบกว่าล้าน ซื้อไปแค่ห้าแสนให้ยา เงินคงไม่เป็นไรหรอกก็แล้วนี่เราแต่ชอบได้แต่ทำเลย แต่ถ้าเราแนะนำซื้อมาเพื่อดูแค่ซีซั่นสองอย่างเดียว แล้วก็ปลดล็อกตัวละครเลือกแสงมืดห้าดาว ซึ่งถามว่าตัวละครเลือกแสงมืดห้าดาวเนี่ยให้เลือกอะไรบ้าง top choice ตอนเนี้ยมี สาม ตัวแล้วกัน ก็คือจะมีเป็นอันดับแรกเลยหมอเล หมอเลเนี่ยคือโกงที่สุดใน arena แล้วอ้อบอกก่อนทุกทั้งหมดในตัวเนี้ยเป็นตัว PVP ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีตัวเป็น PVE สาม ตัวที่มันจะพอไปเล่นได้ แต่ว่าก็เอ่ออย่าอ่ะเดี๋ยวพูดถึง PVE ก่อนก็ได้ อันดับแรกเลยก็คือเป็นวิเวียนทำไมต้องวิเวียน คนอาจจะงงแบบเฮ้ย ดูคลิปเก่าไม่เคยพูดถึงวิเวียนแสงเลยทำไมมา คลิปของรอบนี้พูดถึงวิเวียนแสง เพราะว่าวิเวียนแสงเนี่ยสัปดาห์นี้จะ buff มันจะ buff หนึ่งอย่างก็คือเมื่อเริ่ม turn จะได้โฟกัสสามอันเปลี่ยนเป็นห้าเปลี่ยนเป็นห้าโฟกัสนะ แล้วเมื่อเริ่ม turn ได้หนึ่งโฟกัส และถ้าเกิดว่า วิเวียนแสงมีสามโฟกัสขึ้นไปจะไม่ติด debuff อะไรทั้งสิ้น นี่คือ patch ใหม่นะ patch ใหม่จะบอกอย่างนี้ ก็คือไม่สามารถติด debuff ได้เลยถ้าเกิดว่าวิเวียนแสงมีสามโฟกัสขึ้นไป ซึ่งเริ่ม turn มีห้าแปลว่ามอนทุกตัวในเกมนี้บอสทุกตัวในเกมนี้ที่ไม่ใช่แบบเอฟเฟกเฉพาะ จะไม่สามารถ debuff วิเวียนแสงได้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลเป็น stun เป็นใบเป็นผัก ตัว buff ได้อยู่ แต่คิดว่าอย่างอื่นคือไม่ได้เลย Venom ก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติด แล้วก็หากโดน damage ที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่เป็น สามสิบ นะ ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ จะใช้ หนึ่ง โฟกัสเพื่อลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และลด cooldown skill หนึ่ง turn อันนี้ตัดทิ้ง patch หน้าตัดทิ้ง แต่ว่าจุดที่สำคัญคือเมื่อได้รับ damage ลด damage มากกว่า หนึ่ง ชุดจะทำงานเพียง หนึ่ง อันเท่านั้น เอฟเฟกนี้ใช้ได้กับฮีโร่เท่านั้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราเอาวิเวียนแสงไปตีมอนที่เป็น debuff เยอะมากๆ สมมุติเป็นสภาจูลิฟหรือแมงมุมที่มี stun มีแปะก่อแตก มีแปะส่ง debuff คืนในพวกนั้นอ่ะ มอนจะไม่สามารถทำให้โฟกัสลดได้ เพราะโฟกัสจะลดก็ต่อเมื่อโดนฮีโร่ตี แต่ว่าแมงมุมกับมอนที่เป็นเป็นใน dungeon ทั้งหลาย มันจะเป็นถือว่าเป็น monster ทั้งหมด แปลว่าโฟกัสจะไม่มีทางลดเด็ดขาด ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวิเวียนแสงแลกกับการที่ไม่มีทางติด debuff ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเกิดมอนตัวนั้นมีผลัก มอนตัวนั้นมี debuff อะไรก็ตามแต่วิเวียนแสงจะไม่แคร์ทั้งสิ้นตราบใดที่ไม่โดนตีเราตายนะเพราะว่าต้องบิวให้ถึกด้วยเพราะว่าตัวละครนี้มันไม่ได้ถึกมันไม่มีลด damage เจ็ดสิบ แล้ว แต่เรื่องการการ debuff เนี่ยจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้เราคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะไปลักไก่ในการลงคอนเทนต์ PvE ได้ แต่คิดว่าลองไปคิดดูมาแล้วมีได้ใช้น้อยมาก แต่คิดว่าได้ใช้อยู่ เพราะว่า choice ในการลง PvE เนี่ยแสงมืดพวกนี้มันมีน้อย แล้วเราคิดว่าวิเวียนแสงน่าจะ work ที่สุดแล้วรอแล้วก็ buff คิดแล้วไม่เอาออกด้วยไม่มีละแต่อันนี้เราบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่รู้ว่าเกมจะปรับไหมเพราะฟังดูแล้วมันดูน่ากลัวมาก เพราะว่า ตัวละครที่ไม่สามารถติด debuff ได้เลยในตลอดคอนเทนต์ PvE มันดูน่ากลัวป่ะ มันดูน่ากลัวมากอะจริงๆอ่ะเราคิดว่าเกมไม่รู้ว่าเกมจะเปลี่ยนไหมแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเขาคิดว่าเกมคงจะมีการดักทางโดยการแบบว่าหักโฟกัสครึ่งหนึ่งหรือว่าแบบมีไม่มีโฟกัสเวลาเจอบอสอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือว่าแบบเป็น debuff ที่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นบังคับให้ติดอะไรอย่างนั้นก็อาจจะแก้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นมอนที่เป็นปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีอะไรแบบนั้น ซึ่งมันจะแก้ได้ดีมากซึ่งเราคิดไว้ก็คือเป็นสภาจูรีฟกับบอสแมงมุมที่เป็น Raid Nightmare น่าจะลงได้นะเป็น choice เพิ่มแล้วก็ตัวคอนเป็น skill ตีหมูด้วยแล้วก็ skill หนึ่ง buff มาตีแรงไม่รู้แรงขึ้นแค่ไหนแต่ขอเดี๋ยวค่อยว่ากันทีส่วนอีกสองตัวที่เป็น PvE ก็คือจะมีเป็นลิเลียแสงกับคาวาลิกลิเลียแสงเนี่ยมีอย่างเดียวเลยก็คือ buff vigor ก็คือ buff ความคล่องแคล่วเพิ่มพลังโจมตีและป้องกัน buff นี้ไม่ทับกับ buff โจมตี ถ้าเป็นบวก buff vigor กับ buff โจมตีก็จะเป็น attack ห้าสิบบวกสามสิบ ได้ แปดสิบอ่ะก็ได้ตีฟรีๆดาบหักให้ด้วยแล้วก็ผลักศัตรูได้ provoke ได้ skill หนึ่งดึงเพื่อนมาตีมันจึงเป็นตัว PvE ได้ อย่างที่ สอง ก็คือคาวาลิกคาวาลิกเนี่ยเป็นตัวที่ buff ดาบ immune ล้าง debuff skill สองดาบหักลบ buff skill หนึ่งดันเพื่อน ซึ่งมันครบเครื่องมากในการเล่น PvE ซึ่งเป็นหนึ่งตัวในแบบว่าตัวคนที่ลงมรดกโบราณได้ดีมากๆเออคนเขาเลยแบบว่ามันคือเลือกมาลง PvE ได้ แต่ตอนนี้ให้เราให้เลือกนะแต่ว่า วี ตอนนี้ดูน่าขนลุกสุด เดี๋ยวค่อยว่ากันทีว่าหลัง buff มาเป็นยังไง อันนี้ก็คือเดี๋ยว take note ไว้แล้วกันว่า ค่อยมาถามอีกรอบว่ายังไง แต่ถ้าเราคิดไว้นะ คนที่จะเอา PvE ตอนนี้ตัวคนที่แบบได้มาแล้วไม่น่าขนลุกสุดเราคิดว่าคงเป็นวิเวียน อืม โอเค มากลับในเรื่องของ PvP บ้าง ทั้งสามตัวละครที่คนแรกมีตัวอะไรบ้าง อันดับแรกหมายเลขหนึ่งทุกกรณีก็คือหมอเลอ่ะหมอเลเนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมาก buff มารอบเดียวคือแบบชีวิตเปลี่ยนเลยใครคือใครจำได้ว่าหมอเลเก็บห้าโฟกัสกด ulti อะไรแบบนั้นอะไม่มีแล้ว นี่คือหมอเลที่เป็นตัวเปิดอะโหดมาก สามารถกด skill สามเริ่มมากด skill สามดับพังตี้ แล้วดัน turn เพื่อนมา แล้วก็ตีแปะพิษตีพิษแปะพิษแปะหลับแปะหลับแปะ venom แปะพิษร้ายแรงติด injury ตายคือแบบโหดมากๆ แล้วว่า arena มีหมอเลเนี่ยคือแบบแทบจะการันตี win บ้านหนึ่งเลย ถ้าไม่ดวงซวยหรือว่าหยิบผิดนะหมอเลนี่โกงมากๆ ถ้าไม่ผิดแผนนะ แล้วก็แบบดวงดีประมาณหนึ่งแบบไม่ซวยเวอร์เราคิดว่าหมอเลเนี่ยคือเป็น must pick ของเล่น arena Guild Wars ปัจจุบันเลย ส่วนตัวรองอันดับที่ สอง ก็คือจะเป็นวิเวียนแสงอย่างที่บอกมาว่ามันมัน buff อาจจะไปสู้กับตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวเปิด debuff ได้อย่างหมอเลเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมหมอเลมีอะไรมีโหมีหลับมีพิษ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  ซึ่งมันแก้ยากมากหมอเลเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรามี immune จากคาวลิกใช่ไหมเอาเอาคาวลิกมืดมาแก้โดนลบ แล้วแปะพิษซ้ำถ้ามันเอา healer มันเอาเดซิน่ามาล้างอ่ะมันไม่ได้ล้างเพราะว่ามันแปะพิษแล้วมันตีปุ๊บมันระเบิดพิษเลยจาก skill ของไอ้แพร่โรคระบาดมันทำให้มันแก้ไม่สุดแก้ยากมากแก้หมอเลนี่แก้ยากมากทุกวันนี้คนเล่น อาร์ ที เอ ยังแบนอยู่เลยดังนั้นถ้าเกิดเอาวิเวียนแสงมาแก้ยังไง อย่างที่บอกไปว่าถ้ามีโฟกัสเกิน สาม ไม่ติด debuff อะไรทั้งสิ้น แปลว่าหมอและเพื่อนของหมอจะไม่สามารถแปะ debuff อะไรเราเราได้เลย นอกจากว่าโฟกัสเราจะน้อยกว่า สาม เราถึงจะแปะโดนแปะได้ทำยังไงถึงน้อยกว่า สาม หนึ่ง คือโดนตีเยอะๆ ถ้าเกิดเราโดนตีเยอะพอโดนตีไป สอง รอบ สาม รอบ ต้องโดนตีตีแบบ damage เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม รอบโฟกัสจะเหลือ สอง ก็จะโดน debuff ได้ อย่างที่ สอง คือโดนผีทะเลคือว่าโพลิมืด มันเริ่มมาหักโฟกัสครึ่งหนึ่งจาก ห้า เหลือ สองจุดห้า พอเหลือ สองจุดห้า ปุ๊บ เรียบร้อยวิเวียนไม่ต้องละเองโดน debuff แน่นอน อย่างที่ สาม เสริมให้โซดิฮาเลียหักโฟกัสเกี้ยง แปลว่าวิเวียนไม่มี passive แล้ว ตายตายแน่นอนนะแต่ว่าวิเวียนคงไม่ได้สู้กับผีทะเลกับโซดิฮาเลียอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นการ draft ที่ไม่ดีอยู่แล้วเออมันเป็นคนไปสู้ สอง ตัวนั้นเพราะมันแพ้ทางหนักมากนะโอเค ก็คือเป็น สอง ตัวนี้ที่เราแนะนำแล้วก็อย่างที่ สาม อันนี้กรณีพิเศษดีกว่า เราคิดว่าที่บอกว่าหมอเลเลือกหมายเลขหนึ่งเราคิดว่าอาจจะอนุโลมให้ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีลูน่าแสง เพราะว่าตัวละครนี้คือเอเลน่าแสงทำไมต้องเล่นกับลูน่าแสง เพราะลูน่าแสงเนี่ยมันสามารถ seal passive ได้ แต่ว่ามันไม่ได้การเคาน์เตอร์ ถ้าเกิดสมมติสู้เป็นแลนดี้แสงยังโดนเคาน์เตอร์ยิงเอื้อเอื้อเอื้อโดนยูฟิเน่มืดเอลบิทเอื้อเอื้อโดนวักแบบตีเอื้อเอื้อตายได้อยู่ ดังนั้นเราคิดว่าเอเลน่าแสงเนี่ยเอามาเข้าตีก็ช่วยให้ได้เยอะมากสำหรับกรณีของเบนตี้ลูน่าแสง ดังนั้นก็สามารถเลือกตัวละครนี้ได้อ่าสำหรับกรณีของลูน่าแสงนะ ง่ายๆเลยคือตัวละครนี้เอามาอย่างเดียว การเคาน์เตอร์ศัตรูจะไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้เลยไม่ไม่ว่าจะเป็นอัลเบโดอาดินแสง เบเลียน เลม หรือตัวเคาน์เตอร์อื่นๆ ทุกอย่างโดน shutdown หมดแลนดี้ยูฟิเน่มืด แล้วก็ skill สามแรงมากเออสามารถ build ให้เป็น damage ได้แรงได้ skill หนึ่งก็ตีแรงด้วย คือแรงทุก skill เลยตัวละครนี้เป็นตัว damage แล้วก็เอามาช่วยปั๊ม soul ให้ด้วยก็ได้ เพราะว่าตัวละครเนี้ยเวลากด skill สองลั่นน่ะจะได้ สิบ soul แล้วถ้าใส่ artifact ของ ฟาน้ำอ่ะมันจะได้เพิ่มอีกสิบ soul ก็คือเป็นยี่สิบ soul ก็สามารถเอาไปให้ตัวละครที่เป็นสาย cleave เนี่ยเอาไปเล่นได้อ่าดังนั้นจะมีเป็นสามตัวละครนี้ที่เราแนะนำเอ่อเราหา artifact ฟาน้ำไม่เจอคือใบนี้อ่าใบนี้ได้สิบ soul เห็นไหมเราใส่ให้อยู่เออแล้วก็ที่จริงจะมีเป็นตัว meta เก่าอีกสองตัวก็เป็นนิเลียสกับคาวริกซึ่งตอนนี้เราคิดว่าคงไม่ได้เลือกทั้งคู่แล้วอ๋ออีกหนึ่งตัวละครที่ buff มาคือไบโอเลตแต่คิดว่าอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะถ้าเกิดจะถ้าเกิดนอกจากว่ามีสองตัวนี้แล้วอ่ะเราจะเชียร์ไปทางรีเลสแสงมากกว่าอืมเอารีเลสแสงมาดีกว่าเราคิดว่ารีเลสแสงเล่นสนุกกว่าคาวริกคาวริกเนี่ยคือมันเป็นตัวที่มันมี immune กับ buff ดาบก็จริงแต่เราคิดว่าอะไรแบบนั้นอ่ะเราสามารถทำมาขึ้นเองได้อยากได้แบบล้าง debuff ก็ไปเอาเดซิน่ามาอยากได้ buff ดาบก็ไปเอาซาฮักมาหรือไปเอาดีเลสไม้มาหรือเอาตัวอื่นๆมาซึ่งมันมี choice เยอะอยากได้แบบ buff เพิ่มก็เอาดีเลสเอาไออาคาเดแสงมาเล่นก็ได้ซึ่งมันเนี่ยมัน choice เยอะมากมันเลยคิดว่าคาวริกมืดเนี่ยมันเป็น choice ที่แบบว่าดีแต่ว่ามันคือเป็น choice ทุกอย่างมารวมเป็นตัวเดียวเพื่อไปลง อาร์ ที เอ แต่ถ้าไปเล่น arena กับ guild war ธรรมดาเราสามารถวางแผนได้ ง่ายกว่าดังนั้นคาวริกจริงเราคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่ลีแสงเนี่ยมัน buff Vigor มันทำให้มันไป combo กับบางตัวได้เช่นไอตัวที่อยู่ข้างๆเช่นคาวาสุเนี่ยต้องมีไอต้องมี buff Vigor ถึงจะให้ไม่สน resist ก็ไปเล่นคู่กันเลยโหดมากๆเออแต่ว่าทุกวันนี้ลีแสงนอกจาก อาร์ ที เอ ไม่ได้ใช้ละเออแทบจะไม่ได้ใช้ละโอเคก็ครบแล้วกับการแนะนำตัวละครที่ให้เลือกขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรสงสัยก็ถามเราใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบว่ามันสงสัยเยอะมากๆให้แนะนำว่าทักส่วนตัวมันเป็นในทางเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นอ่า Discord ส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะมีช่อง Discord ที่เป็นแบบว่าเพิ่มแยกให้แต่ว่าเราอาจจะตอบไม่บ่อยถ้าเกิดถามเราส่วนตัวเราจะตอบไวกว่าแต่คำว่าไวกว่าไม่ใช่แบบว่าทันทีแต่นั้นก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเราไปละ